ครับ ตอนนี้จะทำการแยก หน่อตอนนี้จะออก ชมพูม่วงนะครับ เป็นใบก้านยาวนะครับ ก้านยกก้านยาวนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก้านแดงๆแบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวตอนนี้เข่งนี้เป็นไม้ตอเราจะทำการแยกหน่อนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยดูเลยนะครับ ครับต้นนี้ค่อนข้างที่จะยากหน่อยเพราะรากเยอะมากๆนะครับ เราต้องพยายามรื้อหรือว่าทำยังไงก็ได้ให้รากเขาช้ำน้อยที่สุดนะครับ ตอนนี้ทำการแยกรากหน่อนี้นะครับ ให้น้อยที่สุดเลย ลง ครับนี่ ตัดสินใจผ่าครึ่งนี้เลยครับครึ่งตอเลยครับครึ่งตอของตอเขาเลยครับเพราะว่าของเขาค่อนข้างจะติดตอเยอะ นี่เลย โอ้โห ข้างล่างผมเป็นกาบมะพร้าวอย่างเดียวนะครับ นี่คือ หน่อนะครับ อันนี้คือตอนะครับ เดี๋ยวป้ายปูนแล้วนะครับ นี่คือตอเขาเห็นไหมฮะตอใหญ่มาก นี่หน่อใหญ่มากเดี๋ยวจะป้ายปูนแล้วนะครับ ครับมาครับ นี่ทาปูนแดงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทาปูนแดงเพื่อสมานแผลเขานะครับ ต่อไปก็วางต้นนี้ใหญ่มาก หน่อนี้ค่อนข้างที่จะล้นๆเลยครับ ผมค่อนข้างที่จะแบบว่าดูแล้วรากเขาเนี่ย มันต่อหาใบหมดเลย ก็เลยไม่ตัดนะครับ เพราะมันต่อหาใบหมดเลยไม่อยากจะเลี้ยงใหม่มันก็จะชะงักอยู่พักหนึ่งดังนั้นผมจะทำชำเลยนะครับ วิธีการชำนี่ก็เหมือนเดิมครับ ขุยมะพร้าวหรือเปลือกมะพร้าวสับเล็กนะครับ ใส่มูลไส้เดือน ครับผม ฝากติดตามด้วยครับ